สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ ให้ความรู้อย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเหรียญชนิดราคา 5 บาท รัชกาลที่ 9 แบบหมุนเวียน ปีพ.ศ. 2538 นะครับ เดี๋ยวผมจะขยายให้ดูชัดๆนะครับ เห็นไหมครับ ก็เป็นปีพ.ศ. 2538 นะครับ มาฟังข้อมูลของเหรียญนะครับ ก็เป็นเหรียญชนิดโลหะคิวโปรนิกเกิลสอดไส้ทองแดงนะครับ โลหะทองแดงนั้นเพื่อนๆก็คงจะรู้ดีนะครับ แต่โลหะคิวโปรนิกเกิลนั้น ผมเชื่อว่าเพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับ โลหะคิวโปรนิกเกิลก็คือทองแดงผสมนิกเกิลนะครับ ด้วยอัตราส่วนทองแดงร้อยละ 75% นิกเกิลร้อยละ 25% ก็จะเป็นโลหะคิวโปรนิกเกิลนะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ 24 มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนัก 7.5 กรัมนะครับ เป็นขอบเฟืองนะครับ ส่วนลวดลายบนเหรียญนะครับ ถ้าเพื่อนๆมองดูแล้วอาจจะรู้และทราบด้วยตนเองอยู่นั้น ผมก็จะไม่พูดเยอะนะครับ คลิปจะยาวนะครับ ด้านที่ได้ชมอยู่นี้ก็คือทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ เดี๋ยวมาชมทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ครับด้านนี้ก็คือทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ หรือเดิมชื่อวัดแหลมนะครับ หรือวัดไทรทองนะครับ อยู่กรุงเทพมหานครนะครับ เหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2538 นะครับ ก็ไม่ใช่เหรียญปีพ.ศ. ที่ติดอันดับ1ใน 10 ผลิตน้อย ในเหรียญ5 บาทรัชกาลที่ 9 แบบหมุนเวียนแต่อย่างใดนะครับ ด้วยจำนวนการผลิตนั้นก็เยอะมากเลยนะครับจำนวนการผลิตนั้นอยู่ที่105 ล้าน1แสนเหรียญนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับ แต่ถึงอย่างไรนะครับ ในระบบหมุนเวียนนั้น หาด้วยตนเองนั้น ถือว่าหายากเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะหาได้ง่าย ๆนะครับ ในระบบหมุนเวียนนะครับ ตามที่ผมได้ลองหาเองนะครับ ผมเชื่อว่าต่อไปข้างหน้านั้นหายากแน่นอนนะครับ จะหายากขึ้นกว่านี้นะครับ แต่ถึงอย่างไรนะครับ ถึงแม้ว่าในระบบหมุนเวียนนั้นเหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2538 นั้นจะหายากนะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ แต่ราคานั้นก็ถือว่ายังไม่มีราคานะครับ ถ้าเป็นเหรียญปกติผ่านใช้นั้น ยังไม่มีราคาและก็ยังขายไม่ได้นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่หน้าเหรียญเช่นเดิมนะครับ ก็คือ 5 บาทนะครับ แต่ถึงอย่างไรนะครับ ถ้าเพื่อนๆรักและชอบในการสะสมเหรียญนะครับ อาจจะสะสมเพื่อความสุข สะสมเพื่อเป็นคุณค่าทางจิตใจ หรือว่าสะสมไว้เพื่อเป็นการศึกษานั้นนะครับ เหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2538 นะครับ ถ้าว่าเพื่อนๆได้พบเจอนะครับ หรือว่ามีอยู่นะครับ ก็สะสมไว้ได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าอนาคตต่อไปข้างหน้านั้น ผมเชื่อว่าในระบบหมุนเวียนถ้าจะหาด้วยตนเองนั้น ผมเชื่อว่าคงจะหาได้ยากขึ้นนะครับ เพราะว่าณตอนนี้ก็ยังถือว่าหายากอยู่นะครับ ถ้าจะหาด้วยตนเองในระบบหมุนเวียนนะครับ